แม่ปลาหวงถาดไข่ อย่านะอย่านะอย่านะ เอ้ย เจ็บ เอ้ย เบา กัดไม่ละเลย นี่ครับ เวลาเขาไข่เสร็จผมจะย้ายถาดออกไปนะครับ เอาไปใส่กะละมัง แล้วก็ใช้ออกซิเจนเป่าในกะละมัง ส่วนถาดที่เห็นเนี่ยเป็นถาดใบใหม่ผมเอามาวางไว้ เนี่ยดูเขาจะยังเคืองๆอยู่นะ ผมเอาไข่เข้าไปแล้ว ไล่กัดไม่ละเลย เบาๆอีหนูเบา เจ็บไหมเนี่ย ดีที่เป็นนิ้วนะ ถ้าเป็นหลังมือเนี่ยจะเป็นแผลเป็นวงเลือดออกเลยนะ เป็นวงๆเหมือนรอยรอยโดนคนกัด แต่ว่าฟันมันจะเล็กแหลมๆ ใจเย็นใจเย็น โห เครื่องใหญ่โกรธโกรธโมโหเอากัด กัด ดุจริง